คือ ขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ย เป็นสิทธิ์ ตาม กฎหมายของผู้ต้องโทษนะอันนี้อยู่ในมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยบัญญัติว่าผู้ต้องคำพิพากษาให้รับโทษอย่างใดๆหรือผู้ที่มีประโยชน์เกี่ยวข้อง เมื่อคดีถึงที่สุดแล้วจะทูลเกล้าถวายเรื่องราวต่อพระมหากษัตริย์ขอรับพระราชทานอภัยโทษ จะยื่นต่อ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้ ซึ่งก็ เป็นสิทธิ์ แต่ว่าสิทธิ์นี้ จะถูกจำกัด ในกรณีที่ มีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษแล้ว ถูกยกหนหนึ่ง ถ้าถูกยกหนหนึ่งแล้วเนี่ย มาตรา สองร้อยหกสิบสี่ บอกว่าจะยื่นใหม่อีกไม่ได้จนกว่าจะพ้นสองปีนับแต่วันที่ถูกยกครั้งก่อน นี่กฎหมายเขียนไว้อย่างนี้